สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ อ้าวเรามาติดต่อบ่อ ที่ว่าเขาขุดไม่ได้แต่หัวหน้าโจ้ยขุดได้ ดินเป็นดินสมอง อ่ะเรามาดูกันต่อครับหลังจากหัวหน้าโจ้ยได้ ปั้นคูสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ นี่ปั้นมาจนถึงนี่ก่อน แล้วทีนี้ก็เลยว่าจะขุดดินก่อนนะ พอขุดเสร็จดินแล้วก็ค่อยปั้นคูด้านนู้นต่อ บ่อลูกนี้หัวหน้าโจยแบบว่า จะเป็นแบบโคกหนองนานะแกว่างั้น ทำไมถึงเป็นโคกหนองนาล่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนดูว่าเจ้ารถของโคยจะวิ่งได้ไหมงานปากบ่อครับ วิ่งไปเทตรงที่เจ้าต้ามาแหละรถไถอ่ะ นู่นถอยไปเทนู่นแหละ อ่ะไปแล้วครับตักแค่3 มุงกีก่อน อย่างดูทางก่อนครับว่าเป็นยังไงวิ่งได้ไหม ทำไมตักเสร็จต้องเดินตาม เจ้ารถคงโคยไปด้วย หรือคอยคุ้มกันติดตรงไหนก็จะไปตรงนั้นอ้าวเขายังไม่ทันติดเขาหลบรถไถ <laughs> ดันตูดเขาเลย เขาจอดเพื่อหลบรถไถไปดันเขาเฉย อ้าวหัวหน้าโจจะไปไหนน่ะ หรือว่าจะไปแต่งทาง ให้รถกลับมาทางนี้ได้ อ้าว ไหวไหม ดูนู่น เอามอไซค์ผมหลบให้หน่อยนะ เดี๋ยวมอไซค์ผมจะหาย เดี๋ยวหัวหน้าโจ้ยเขา แต่งทางก่อนกับว่ารถให้วนได้ครับเพราะว่าเจ้าของเขาอยากเทด้านข้างเนี่ย ด้านข้างฝั่งซ้ายมือนะฮะเทให้มันเต็มครับให้มันสูงเท่ากับตรงที่เทรลเลอร์กับเจ้ารถเทเลซ่าจอดไว้ฮะ เดี๋ยวแต่งทางก่อนแป๊บหนึ่งนะดูสภาพดิ เอ้ย อันตรายก็อันตรายเสี่ยงก็เสี่ยง แต่หัวหน้าโจ้ยบอกว่า ผมเดินปัดเอาปัดเอาเลยดิผมไม่อยู่เฉยๆนะ พยายามไม่ อยู่กับที่ ใช้เวลาให้น้อยที่สุดและขยื่นไปเรื่อยขยับไปเรื่อยครับ นู่นไปแต่งทางแล้วเฮ้ยเฮ้ย มอเตอร์ไซค์ผม เอ้ยเอาออกให้หน่อย ดูนะ ยังไม่มีรถกลับบ้านนะ อ้าววิ่งได้อยู่ครับถ้าตักสามตักนะ นู่นเจ้าล็อกคงคอยขึ้นไปแล้ว กะว่าจะเทข้างบนหรือไง อ๋อดันมาเลย ดันมาเลยฮะ นี่ เจ้าของว่าประมาณ100เที่ยวครับเอาประมาณ100เที่ยวแล้วให้แต่งสระลูกนี้ นี่ดูสภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ยังดีครับก็ยังเป็นรูปเป็นร่างให้หน่อย นี่ โคกหนองนามีโค้งด้วยบ่อลูกนี้ตีโค้งหักศอกพร้อมโอ้โห เห็นไหม โค้งไปทางนู้นแล้วก็ด้านนี้จะตัดตรงนะ นี่เห็นที่เขาขุดไว้ได้ไหมครับจะตัดตรงนี้แหละ เดินมาต่อเดินมาต่อโอ้ยเทข้างบนเลยไล่เทข้างบนกันเลย เจ้าของบอกทำยังไงก็ได้ ขอให้เอาดินนี้ออกขอให้ไปเทนู่นได้จะทำยังไงก็ได้ว่างั้นเอาตามสบาย วิ่งกัน2คันแล้วครับวันนี้รถบริษัทล้วนๆ ไม่ต้องแบ่งใครเลยวันนี้ได้เต็มๆรถบริษัทเองฮะ หัวหน้าโจยบอกว่าความลึกก็เอาเท่าเขาแหละนี่เท่านี้แหละ นี่เอาความลึกแค่นี้นะ ลึกไปมากกว่านั้นไม่ได้เดี๋ยวดินมันพัง ต้องเอื้อมไกลๆครับ2บุงกีนะ จะเอากี่บุงกี เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว3บุงกีนี่จะเอาระดับนี้นะครับไล่ไปเรื่อย ขุดลึกกว่านี้ไม่ได้กลัวพังครับ นี่เห็นไหมไหลลงมาแล้ว3บุงกีครับ กันเอง วับ <laughs> โอ้เอา นี่ เอาไม่เป็นไรเพราะว่ามันอยู่บนเนินดินที่เขาตักไปกองไว้มันยังไม่แห้งดี นี่ เดี๋ยวหัวหน้าโจยเดิน ไปเอาออกก่อน ไปแต่งให้แล้ว มาถอยมา ผมอยู่ฝั่งนี้เลยนะ อยู่ฝั่งนี้ได้เห็นหมด แม้กระทั่งที่เทก็เห็นอยู่ใกล้ๆ มันก็ได้อยู่ประมาณ2 เมตรกว่านี่นะครับ ซอยยิกเลยวิ่งสองคันใกล้ๆอย่างนี้ ตักก็ตักแค่3ตัก ตักมากไปกันนี้ ดูดิดูดิเห็นไหมมันไหลลงมาเห็นไหม อย่าตักประชิดตัวไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะรถจะไหลลงมา ขนาดดินมันยังไหลลงมาเลยเห็นไหม เทกองไว้นั่นแหละรถไถหมดสิทธิ์ สามมุงกีครับมันเลยอ้าวอย่าชนกันนะอย่าชนกันนะ แต่ตรงเนี้ยมันจะหนากว่านะ หน้าดินแข็งมันจะหนาครับแต่ช่วงนั้นน่ะหน้าดินบางๆเองอยู่ในท้าย โอ้เจ้ารถคงโคยขี่ขึ้นเลย โอ้โชว์ความแรง เนี่ย โอ้โห ขี่ขึ้นทางนี้เลย นี่เห็นไหมดินมันไหลลงมาเลยไหม ต้องคอยระวังนะฮะ นี่ไหลแลบเลยโอ้โห แค่3 โมงกี่พอ มาไปกว่านี้วิ่งไม่ได้กี่เที่ยวหรอก โอ้กดดูแล้วครับกดดูแล้วโอ้ แค่นี้เองแข็งแล้ว นี่หัวหน้าโจยกดให้ดูแล้วครับว่า ระดับไหนถึงเจอดินดานหรือดินแข็ง นี่ อ่ะเจ้าตาก็คอยปรับครับ ปรับทางนะไม่ใช่ดันดินนะดินมันดันไม่ได้หรอก แต่เจ้าของเขาก็ยังให้โอกาสครับว่าแห้งเมื่อไหร่ค่อยมาปรับให้ผมก็ได้ อ่ะตอนนี้ก็เทอย่างเดียวไว้ก่อนดำไว้ก่อน เอาให้มันได้100 เที่ยว ข้างล่างไม่เต็มเทข้างบนไปอีก ขอไงขอให้มันได้เขาว่างั้นเอาเจอเจ้าของแบบนี้ก็ดี ดีกับคนทำงานด้วย ไม่เจอแรงกดดันครับสบายสบายการทำงานก็สบายไปด้วย นี่ค่อยๆช้อนค่อยๆช้อน เจอดินสมองนี่จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกระแทกกระทึกรุนแรงไม่ได้นะต้องนิ่มๆครับไปเรื่อยๆ ค่อยๆช้อนขึ้นไปครับนี่ บรึบจมไหม โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูเจ้ารถคงคอยครับ ขึ้นดูดิว่าจะขึ้นไหวไหมอีกรอบหนึ่งนี่เหยียบสุดคันเร่งเลยขึ้นไตไปแล้วฮะ โอ้โห นี่มันดีนะมันแค่3ตัก ถ้าตักอย่างที่เคยวิ่งอ่ะมันขึ้นไม่ไหวหรอก คุณจ่าโจยเดินไปแต่งให้อีกหน่อยหนึ่ง นี่ ทำไม ปัดอะไร ทำไมไม่ตักรูปไปเลยทำไมต้อง ออกด้านข้างแล้วก็ดึงตรง นี่เห็นไหม เอาสไลด์ออกด้านข้างนะ ไม่ล้วงต่อหน้านะ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่บุญรอดได้พามาดูหัวหน้าโจย กับงานวิ่งปากบ่ออีกแล้วครับนี่แบบข้างล่างมีดินสมองด้วยให้เห็นนี่วิธีการตักของแก เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ